กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังรายการ จับกล้องส่องพระสบายสบายสไตล์ป้อมมัญจานะครับผม ในวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เหรียญที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญหล่อฉลุนะครับหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2519 นะครับ จำนวนสร้างเนี่ยนะครับสร้างด้วยกัน นะครับ299 องค์นะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับพิธีนะครับพิธีภูธร 9 อรหันต์แดนอีสานนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ จะต่อโค้ดพทนะครับ ลายนามนะครับลายนามพระอาจารย์ที่นะครับร่วมปลุกเสกนะครับ องค์ที่1ก็หลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ2หลวงปู่อ่อนยานสิรินะครับ วัดหนองบัวบานจังหวัดอุดรธานีนะครับ3พระอาจารย์ฟั่นนาจาโลนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับ4นะครับหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายนะครับ5นะครับหลวงปู่จวนกุลเชษโถนะครับวัดภูทอกจังหวัดหนองคายนะครับ6นะครับหลวงปู่หลุยจันทสาโลนะครับวัด ถ้ำผาปิ้งนะครับจังหวัดเลยนะครับ7หลวงปู่คำดีประภาโสนะครับวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยนะครับ8หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลยนะครับ9นะครับหลวงปู่พระมหาโสกัสสโป นะครับวัดป่าคำแคนเหนือนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับเรา มารับชมนะครับรุ่นนี้นะครับเขาดูกันยังไงนะครับนี่ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีสร้างย้อนยุคค่อนข้างเยอะนะครับ สร้างย้อนยุคมันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีเนื้อที่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ มาดูเหรียญนี้ครับเนื้อเงินนะครับ สังเกตนะครับ หนึ่งครับ นะครับ ถ้ามีเมตตาได้นะครับจะดีเป็นพิเศษ นะครับบางท่านบางองค์ก็เหรียญหล่อนะครับบางองค์ก็มีติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับแต่องค์นี้ติดสวยนะครับ ดูใบหน้าหลวงปู่นะครับนี่จดจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ ดู ข้างบนนะครับข้างบน นะครับเศียรหลวงปู่นะลักษณะนะครับเหมือน นี่ครับ นะ เหมือนมีผมนะครับมีตรงนี้นะครับ มีผมมีนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ แล้วก็นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ราคาเล่นหาก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับก็ ไป เล่นหากันหลายหมื่นอยู่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับส่องดูโค้ดนะครับโค้ดพอทอนะครับต่อนะครับต่อเต็มใบ ลักษณะโค้ดเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับเป็นนะครับเห็นไหมครับพอ นะครับพอทอนะครับ ใต้นะครับใต้ทอธงก็จะมีขีดนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมหาอะไรชี้ให้ดูนะครับ ครับสังเกตนะครับใต้พอทอจะขีดอย่างนี้นะครับจะมีขีดตัดอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ครับเนื้อเงินจะต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับเห็นไหม นะครับนี่จะมีขีดลง นะครับ ส่วนเนื้อนวะจะต่อฝั่งนี้นะครับ นวะจะต่อฝั่งนี้นะครับ นวะจะต่อฝั่งนี้นะครับเงินจะต่อฝั่งนี้นะครับจุดสำคัญนะครับจุดสำคัญในการ นะครับสำคัญที่สุดนะครับดูนะครับ นะครับ รอย เหมือนรอยตะไบนะครับนั่นแหละนี่ครับ นะรอย เขาเรียก นะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยนี้นะครับ เหมือนรอยตะไบนะครับรอยแต่งนะครับรอย นะครับแต่งเหรียญนะครับเนื่องจากเป็น พระหล่อนะครับก็จะมีเหมือนรอยกระดาษทรายเหมือนรอยตะไบนะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับจุดสำคัญนะครับ โดยทั่วไปนะครับดูนะครับ ดูจุดนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับก็จะ นำเหรียญนะครับนำเหรียญหลวงปู่มาให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ ผมลงคลิปนะครับวิธีดูพระ ของหลวงพ่อผางนะครับก็จะ ได้แจ้งเตือนท่านเข้ามาชมรับชมนะครับเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ